สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม1ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 97 นะคะ แบบฝึกหัด 3.2 การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร ข้อที่ 1 นะคะ เติมคำตอบ จากภาพนะคะ ก็จะเป็นการใช้ไม้เมตรในการวัดความยาวของเชือกค่ะ 1 เมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 100 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เชือกสีเขียวยาว มาดูนะคะจากภาพเชือกสีเขียวนะคะ ยาว 100 กับอีก 35 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 135 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 35 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เชือกสีแดงยาว มาดูรูปนะคะ 100 200 กับ 35 เซนติเมตรค่ะ ก็จะเท่ากับ 235 เซนติเมตร หรือ 2 เมตร 35 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เชือกสีเหลืองยาว มาดูค่ะ 100 กับอีก 80 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 180 หรือ 1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เชือกสีฟ้ายาว มาดูนะคะ 100 200 กับอีก 50 เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้เป็น 250 เซนติเมตร หรือ 2 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เชือกสีไหนยาวที่สุดนะคะ เรามาดูค่ะ เชือกที่ยาวที่สุดก็คือ เชือกสีฟ้าค่ะ ยาว 2 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ เชือกสีไหนสั้นที่สุด เชือกที่สั้นที่สุดก็คือเชือกสีเขียวค่ะ ยาว 1 เมตร 35 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเปิดไปหน้า 98 นะคะ ข้อที่ 2 เติมคำตอบ ในภาพนะคะก็จะเป็นการวัดส่วนสูงของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ นกกระจอกเทศสูง มาดูนะคะ 100 กับอีก 70 ก็จะเท่ากับ 170 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 70 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ จิงโจ้สูง มาดูนะคะ 100 กับอีก 85 เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 185 เซนติเมตร หรือเท่ากับ 1 เมตร 85 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ลูกยีราฟสูง มาดูค่ะ 100 200 กับอีก 80 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็น 280 เซนติเมตร หรือ 2 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ นกฟลามิงโก้สูง มาดูค่ะ 100 กับอีก 10 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็น 110 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ อะไรสูงที่สุดและอะไรเตี้ยที่สุดนะคะ คำตอบก็คือลูกยีราฟสูงที่สุด และนกฟลามิงโก้เตี้ยที่สุดค่ะ ต่อไปไปดูหน้า 99 นะคะ ข้อที่ 3 โยงเส้นจับคู่ ก็จะมีรูปภาพมาให้นะคะ เป็นภาพในห้องเรียน ซึ่งกำหนดความสูงของโต๊ะครูมาให้ 1 เมตร 5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงของโต๊ะนักเรียนนะคะ 80 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตข้อที่ 1 ความสูงของครูนะคะ ข้อที่ 2 ความสูงของชั้นวางหนังสือ และข้อที่ 3 ความสูงของนักเรียนหญิงค่ะ และก็มาดูความสูงนะคะที่เขากำหนดมาให้ ก็คือ 1 เมตร 10 เซนติเมตร 1 เมตร 25 เซนติเมตร และ 1 เมตร 60 เซนติเมตรค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูความสูงของครูนะคะ ครูน่าจะสูงที่สุด ก็คือ 1 เมตร 60 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปความสูงของชั้นวางหนังสือนะคะ จะเห็นว่าชั้นวางหนังสือสูงน้อยกว่านักเรียนหญิงนะคะ แสดงว่าชั้นวางหนังสือเตี้ยที่สุดนะคะ ก็คือ 1 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะ และความสูงของนักเรียนหญิงนะคะ ก็จะเป็น 1 เมตร 25 เซนติเมตรค่ะ